ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินอยู่กลาง ตรงไฮ่ทงหน้าอีกแล้วพี่น้องบรรยากาศตรงไฮ่ทงหน้าเย็นสบายพี่น้องครับ กะ มาใส่นกเขา พี่น้อง ผมไปตามไม้ตัว <clears throat> ผมได้เมื่อวานนี่พี่น้องผมแต่ว่าผมก็ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องไปใส่ข้าวหนึง ว่าสิยั่งบ่บ่ยั่งครับพี่น้องหายบ่ได้ยินเสียงบักเสียงไงผมออกไปแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องแม่นละแม่นโตแล้วพี่น้อง มีบักเสียงหน่อยมาห่วม ข้าวหนึ่งบ่กล้ากันนี้พี่น้องเอามาลุ้นมาชม ผมมาใส่ทางออกไปบ้านหนองยางนะครับผมอยู่บ้านดอนไฮโศกแต่ว่าสิมาตกตอนนกอยู่ทางออกไปหนองยางครับ บัดนี้มาใส่อยู่หน้าพญาทำวัดนี่ครับ มันกำลังเห่าพี่น้องเฮ้ยมาลุ้นมาชม สิได้จับขาบ่พี่น้องช่วงเช้าๆมาพบมาบอกกับช่อง หน่อยคนหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ครับมาใส่นกเขาไปพี่น้อง โอ้ไล่กันใหญ่กันห้างพี่น้องผมปักขึ้นกันพี่น้อง เสียงนกเขาขันว่นอยู่เดียวนี่พี่น้องน่าหลาย ไป ปักขึ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอปักขึ้นกันพี่น้อง ข้าได้จับตัวอีกพี่น้อง ข้าได้เฉลยอีกคือเมื่อวานนี่ต้องเบิ่ง ไปพุ่นมันบ่ บ่มีนกเขาพี่น้องหรือบ่ไทยพี่น้องเบิ่ง ลองมาใส่นี่ลองเบิ่งพี่น้อง มีแนวมากวนยันแตะงัวเพิ่นมาเลี้ยงงัวท่านล่ะพี่น้องเพิ่น ไป ขอใส่พี่น้อง เสียงนกคู่ กันเจ้าเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ย คือบ่ พี่น้องเสียงนก เจ้าเจ้าพี่น้อง คืออยู่ดีพี่น้อง เอาไม้นี่คืออยู่คืออยู่พี่น้องคือเมื่อวานอยู่พี่น้อง นกหาวเขามีบิลลี่กอไผ่นี่แหละพี่น้อง พอดีเลียวเห็นนกโอ้ย กลุ่มกอไผ่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังขุดดินอยู่ไกลนี่พี่น้อง คู่กันเลยตึงๆต่างๆ ต้องบุตุนคือเราพี่น้อง ไก่เติบอยู่นะ บุญมาชมกันพี่น้องเอ้ยสิได้จับขาบ่ อืมมันสิกินเหี่ยว ว่าน่าน่าสิได้จับขาอยู่นะพี่น้องนกเท่านี้ก็ดี ต้องเป็นแต่เห่าอยู่นะพี่น้อง หนูมีแนวมากวนคงสิมันอยู่พี่น้อง ไปพี่น้อง เอานกมาว่างแล้วก็สิ ใส่เทปคือเก่าล่ะพี่น้องมูทูธคือเก่าเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มูทูธผมก็สิไปได้ถ่ายเบิ่งหมดเด้อพี่น้อง ผมก็สิถ่ายเบิ่งตอนใส่นี่แหละพี่น้องไปใส่นก เอานกมาลงกันพี่น้อง เอานกเจ้าสองมาลงกันพี่น้องโอ้มืด คือแมงด้วยกล้อง ปิดทิศแสงบ่มีพี่น้องเอาหาแสงกัน เออ เอานกว่างกันพี่น้อง ไป สองหัวมาลูก มามา สองเอ้ยหัวมาได้ไหมลูก สอง โอ้ย อย่าบอกเมื่ออะไรนี่ ไป ปลากำลังอันนั้น เอาพี่น้องนี่ก็สิเปิดเทปเอา กล้องก็เสียไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องมันมีไทยเพิ่มเพิ่นเอาเพราะว่าเอาเครื่องนี้โมทุดเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะมาเบิ่งมาลุ้นมาชมกันว่าสิได้จับขาบ่พี่น้อง พี่น้องยังมาสอบมาแหกบ่ดีแล้วพี่น้องไปกูเมื่อพี่น้อง ลำโพงซาดไปเมื่อคืนนี่พี่น้องจะเป็นหยังมันเสียมพี่น้องแบตมันน้อยๆนึงพี่น้อง ซาดเบิดคืนบัดนี้ มาเปิด หมดแม่พี่น้อง ซาดเพิ่มแบตไปสองกวนนึงหมดอยู่โอ้ย ไปพี่น้องไป กลับกลับพี่น้องแหกบ่ดีแล้วมื้อนี้ เพราะมันเป็นวันพระพี่น้องไป มา แล้วถ้ารอเบิ่งตอนบ่ายพี่น้องสิได้ออกมาใส่บ่ มันบ่ได้ออกมาใส่ผมก็สิได้ตัดคลิปนี้ได้เด้อพี่น้องเอาช่วงเช้าๆผมก็ขอลากลับบ้านกันพี่น้องบ่มานแล้วไปพี่น้อง แหกบ่ดีแล้วพี่น้องขอกลับตัวไอ้กู้ขอกู้นกกลับบ้านกลับซองกันพี่น้องไปพี่น้องเก็บนกกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเก็บ นกเก็บหนูเป็นเก็บนกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ไปไปโชคบ่ดีแล้วพี่น้อง ช่วงเช้านี่ เก็บมันแบตมันเสียมพี่น้อง เปิดไปบ่คือเมื่อวานนี่เกิดคือสาดพ่อพ่อบันกันพี่น้องสาดเบิดขึ้นคือกันอยู่ อ้ามื้อนี้ยังได้แบตหมดไปอยู่นี่โอ้ ใส่นกเลยสองค้อนค้อนแรกผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่าไปพุ่นเพราะว่า ไปเบิ่งลักเก่า ย่านมันบ่มีนกคาผมได้ไปแล้วมันสิบ่มีนกลงที่ผมก็เลยบ่ทายพี่น้อง ก็เลยสิให้พี่น้องไว้ ขอตัวกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งช่วงบ่ายครับครับบ่ได้ มาผมก็สิตัดคลิปเอาเพียงไว้เพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องผมก็สิส่ง คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลยพี่น้องว่ามื้อนี้ก็ แหวตามเคยนี่ครับมันมามาให้พี่น้องบ่ลงมาลง มาจับต้นบักม่วงนี่ครับผมก็สิมาวนใส่ ตอนบ่ายมาเบิ่ง หันผมหาวิธีซ่อมเทปได้หาแบตใส่ เทปได้ผมก็มาใส่นี่แหละครับต้นบักม่วงต้นนี้แหละครับ ผมมาใส่บัดมันบินลงบินจับต้นม่วงครับ ผมการระยะผิดผมไปใส่ต้นดูว่าเขาพี่น้องไป กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ถามมาลุ้นมาชมตอนบ่าย ครับพี่น้องกันบ่ได้มาผมก็สิตัดคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อครับ สิกินเหี่ยวไปเลยกันบ่ได้มาบ่าย สองจิตสองใจอยู่พี่น้องค่าชาร์จแบตบ่ทันก็สิบ่ได้มาครับ ผมชาร์จแบตเต็มไว้ผมก็สิได้มาไว้พี่น้องไป เพียงไว้ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องขอลาตัวกลับบ้านครับสวัสดีครับพี่น้อง กินเหี่ยว ครับมาแก้มือช่วงบ่ายครับพี่น้อง มาเมื่อเช้านี้ บ่ได้บ่ายก็สิ มาแก้มือก็สิ บ่ได้โดนปานใดดอกพี่น้องเพราะว่า สิได้เมื่อ ซื้อเขาให้ผู้เฒ่า ว่าแม่นนั่นดอกสั่งเขาก็เจ้าแล้วก็เจ้านัดเดี๋ยวสี่โมง แลงพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ สิได้มาเอา ได้โดนซ้ำใดล่ะพี่น้องมามาลุ้นมาชมกันผมก็สิมา หาใส่แถวนี้แหละพี่น้อง แล้วต้นมะม่วงป่านี่ สิมาว่าพี่น้องเพิ่งไม่โคเดินทางเดินทางครับพี่น้อง มาลุ้นมาชมกันแต่ก็กับบ่เกี่ยวกันแน่เนาะ คนละมุมนี่พี่น้องเอาอยู่ใส่ แถวนี้แหละพี่น้อง แถวต้นมะม่วงป่านี่แหละพี่น้อง เช้านี่เพิ่นมาจับนี่เมื่อเช้านี่พี่น้อง อาบ่ยอมเขาดอนพุ่นอานี่ มันตื่นโคผมนี่เด้ เอาผมอยู่ที่มาใส่นี่เลยพี่น้อง ทางใส่นี่เลยครับมาลุ้นมาชมกันว่าหมานบ่เด้อพี่น้องเด้อ ทางใส่แถวนี้แหละพี่น้องนี่ เว้ยนี่แหละครับ พี่น้อง ทางใส่กันเด้อพี่น้องขากล้องก็บ่ได้มามื้อนี้สิฟ้าวๆเนี่ยตอนบ่ายพี่น้อง เพราะว่าสิไปธุระไปมันสิค่ำพี่น้อง ขึ้นปักขึ้นเป็นทีหน่อยเพราะท่านแนวนกออกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ผมเฮ็ดใส่นกกะ ฟ้าวๆแน่พี่น้องมันยันมันค่ำพี่น้อง นี่ก็สิคลิปก็สิช่วงบ่ายก็สิฟ้าวๆเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่มาพี่น้องครับมาลุ้นมาชมกันว่าสิมานบ่ตอนบ่าย ครับบ่ายบ่ายโมงสิบ่ายสองแล้วพี่น้องเอ้าผมฟ้าวครับสิค่ำผมสิไปซื้อเขาเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะมาลุ้นมาชมว่าสิมานบ่พี่น้อง โอ้ยสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ช่วงบ่ายก็กินเหี่ยวอีกพี่น้องมื้อนี้บ่มันเหี่ยวอีกแล้วครับขึ้นก็ อันนี้กูเด้อพี่น้องเด้ออันนี้กูหมดขึ้นครับ เก็บนกเป็นที่เรียบร้อยลำโพงก็เก็บแล้วครับนี่ครับ ไปเสียเวลาน้ำแบตลำโพงมันหมดนี่ครับผมได้ไปซ่อมเฮ็ดแบตนอกเอา เป็นท่าน ข้างนอกเอาพี่น้อง แบตก่อนน้อยๆจำปมมือนี่พี่น้องบ่ทนครับ สิละบ่มีนกต่อเป็นลิ้นนกเทปมันก็ลำบากแน่พี่น้อง ว่านกต่อหลายๆกับ ว่านั่นล่ะคนไกลบ้านเขาเจ้าอิจฉากันก็เอา แมวมาเลี้ยงเจ็ดแปดตัวบุ้งหัวซ่ากับปล่อยกินนกกินหนูหมดพี่น้องโอ้ยเห็นแนวใด คันบอกก็ สิผิดสินั่นกันที่ก็อยู่ใกล้กันก็เลยบ่อยากผิดอยากเถียงกันเลยปล่อยเลยตามเลยพี่น้องอะ เลี้ยงไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมาตอนนกก็กินเหี่ยวเด้อพี่น้องเลย เอาผมกูขึ้นเมื่อบ้านพี่น้อง ขึ้นมีที่เรียบร้อยพี่น้องกลับบ้านครับ โอ้ บ้านเพราะว่ากันผมบ่ได้เมื่อไปซื้อเขาวให้ พ่อกับน้องชายผมก็สิบ่ฝากดอกพี่น้องมื้อนี้อั่นผู้เฒ่าว่าบ้านไปซื้อเขาวให้แนวซั่น เขาเพิ่นก็บ่แข็งแรงน้องชายขับรถมอไซค์บ่เป็นพี่น้อง เลยยากผมผู้เดียวครับ ตอนนี้ก็เป็น หัวหน้าครอบครัวอยู่มีผมผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้จำเป็นนะครับ ไป เป็นธุระธุรังให้เพิ่นเงินพี่น้อง มาลาพี่น้องอยู่รถไปแล้วครับเอ้า เมียนเทปเมียนหยังกันพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็กินเหี้ยวตามเคยพี่น้อง ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ในเด้อพี่น้องโอ้ยปากกับลิ้นพันพี่น้องหน้าหนาวมา ไปค่ำสี่โมงสี่ครึ่งแล้วพี่น้องเพราะว่านัดเพิ่นสี่โมงครึ่งไปเอาข้าวสาร อยู่บ้านหน้าอุดมห่างกันกับประมาณสามโลนี่แหละจากบ้านผมไปพี่น้องไป พี่เมฆเอากล่าวเข้ามาสวัสดีครับไว้เช่นนี้แหละครับพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย